พี่ได้ยินข่าวมาว่าโครงการของเอกโฮมเนี่ย ขายดีปิดโครงการไวมากจริงไหม
จริงค่ะ
หลังโปรโมชั่นราคาเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 ล้าน
ฮะ เท่าไหร่นะ
1.99 ล้าน
หลังใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
แต่มีไม่กี่หลังเท่านั้นนะคะถ้าใครทันคือทันใครไม่ทันคือหมดเลย74ตารางเมตรกี่ห้องนอน
3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ
ด้านข้างที่เรากำลังจะพาไปดูเนี่ยก็คือตรงนี้เป็นที่จอดรถ
ใช่ค่ะ
พี่ต้องมาต่อเติมเองไหม
ไม่ต้องค่ะ
ต่อเติมให้ด้วย
แถม
<laughs> ไอ้ที่เขาบอกว่าของแถมเพียบเนี่ยจริงไหม
จริงค่ะ
อันนี้ให้เลยเหรอ
ตัวนี้ ให้ค่ะ
แถมแอร์ให้ด้วย
แถมเอเดี๋ยวมีผ้าม่านอีก
ผ้าม่านก็แถม
ใช่ค่ะ แถม ส่วนของเคาน์เตอร์ซิงค์ในครัวค่ะ ตัวนี้จะเป็นแถมทั้งหมด
ฮูดก็ให้ด้วย
ตัวนี้ให้หมดค่ะ
เข้ามาแต่กระเป๋าอยู่ได้เลยโครงการที่ขายดีที่สุดตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีหลังโปรโมชั่นราคาเท่าไหร่
หลังโปรโมชั่นนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 ล้าน
ฮะ เท่าไหร่นะ
1.99 ล้าน
หลังใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจะหาบ้านเดี่ยวราคา 1.99 ล้านสเปคแบบนี้ได้ที่ไหนคะที่นี่มีค่ะแต่มีไม่กี่หลังเท่านั้นนะคะถ้าใครทันคือทันใครไม่ทันคือหมดเลย